สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าสมุทร ซากุระนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูความลับของบันไดอยู่ที่นักชกมวยอยู่ที่โรงเรียนนะคะ มันเป็นห้องลับกันนั่นเอง ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ จิ้มเข้าไปตรงอันนู้นเลยค่ะ ตรงสามจุด เดี๋ยวหนูจะวงไว้ให้กันนะคะ ขึ้นไปตรงนี้ตรงที่แบบ หนู มาร์กไว้ให้เลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเอาแบบเก้าอี้มา โอ้ยหลงเนี่ยเราหลงแล้วทุกคน โอ้ยทำไมสมองเราเป็นแบบนี้ โอเค เราก็จับแบบนี้แล้วก็ไปที่ character แล้วก็โอเค แล้วเราก็ตูดไปอีกเลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะไม่ได้พูดอะไรเพราะนี่นะคะคือความลับของห้องนั่นเอง โอเค นี่ก็คือห้องของมันนะคะ ถ้าถ้าใครว่างๆก็อย่าลืมไปตกแต่งมา แล้วก็ส่ง ไอ ดีมาให้หนูนะคะ นะคะ นี่ก็คือห้องของมันคือแบบห้องใหญ่อลังการมากเลยนะคะ ทุกคน ก็สามารถสร้างเป็นห้องนอนห้องพักอะไรบ้าง สำหรับคลิปนี้ขอไว้